วันนี้มาแนะนำเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูนะครับปลาโอยักษ์แดดเดียวนะครับ เดี๋ยวจะมาทำทอดกัน นี่ได้มาตัวใหญ่ๆเลยตัวนี้โลกว่าๆครับ ใหญ่มาก ปกติเขาจะใช้ตัวไม่ใหญ่นะแต่นี้เราไปเจอตัวใหญ่ๆแล้วอยากลองมาทำดูนี่ ตัวเขาจะใหญ่มากเลย นี่ครับแล่เสร็จแล้วก็เอาเหงือกเอาตัวเครื่องในมันออกนะครับ ดูพี่ดูกระเพาะเขาดิครับ ใหญ่มากดูอุ้ยกระเพาะก็ไปครึ่งโลแล้วนะ ดูดิ ครับ ทีนี้ก็ล้างให้สะอาดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปหมักกันครับ ใหญ่จริงครับ ดูดิครับ วิธีการหมักนะครับ นี่ขั้นตอนแรกครับน้ำเปล่านะครับ1 ลิตรครึ่งนี่แล้วก็ชูรส ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ รสดี ประมาณครึ่งนะครับ แล้วก็เกลือปรุงรสนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ1ช้อนโต๊ะครับ นี่ครับแล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายหน่อย น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนนะครับนี่ ใส่ลงไปเลยถ้าคนให้เข้ากันเนี่ย ปลาโอที่เราแล่ไว้แล้วนะครับ ลงไปแช่ใครมีกระมังใหญ่ๆก็ใช้กระมังใหญ่นะครับ เราไม่มี <laughs> กระมังเล็กไปหน่อย นี่ผมจะเอากระเพาะด้วยนะ นี่กระเพาะปลาโอ แช่ไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ถ้าตัวเล็กๆก็ไม่ต้องถึงนะอันนี้ตัวมันโลกว่าแช่สักครึ่งชั่วโมงกำลังดีนี่ครับเดี๋ยวไปตากแดดแล้วก็เดี๋ยวจะไปทอดกินกันครับ นี่ครับแช่ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะ ทีนี้เราก็มาตาก แดดไว้สัก 2-3 ชั่วโมงก็ได้ฮะพอมันแห้งหมาดๆหน่อย ก็เดี๋ยวก็ไปทอดกันครับ ฮึบ นี่ครับโอยักษ์แดดเดียว ตัวใหญ่มากครับ เอาครับมาทอดปลาโอกัน ว้าว นี่ครับตับเราก็ทอดด้วย มานี่กลับกัน คือตัวมันใหญ่อะทอดไม่น้ำมันมันน้อยด้วยนะแล้วก็เลย โอ้โห ไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่น้ำมันมันน้อยไม่ท่วมปลาแต่ก็โอเคครับพอได้ ได้แล้วครับ ทอดปลาโอนี่น้ำมันต้องทิ้งเลยนะครับ <laughs> น้ำมันดำปีเลย ไปเดี๋ยวเราลองไปชิมกันนะครับ ดูด้านนี้ก่อนดูด้านนี้ก่อน นี่ ครับว้าวเดี๋ยวลองไปชิมกันนะ ปลาโอยักษ์ แดดเดียวทอดนี่ นะครับมาลองชิมกันนี่ปลาโอยักษ์แดดเดียว ตัวใหญ่ๆเลย ว้าวโอ้ยังร้อนอยู่เลยชิมกัน กำลังดีครับไม่เค็มมาก ตัวมันจะใหญ่นะฮะ นี่ครับ เนื้อมันอร่อยครับปลาโอเนี่ย เรามาทำดูนะครับอร่อยเด็ดจริงครับ